ปู่พญานาคนะคะครูบาอาจารย์ เขาต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณคะ อุ้ย ใบแรกก็ สุดยอดเลยในเรื่องของความรัก ปู่บอกว่าพรที่คุณเคยขอ คำมั่นสัญญาในเรื่องของภพชาติ ในเรื่องของคู่ครองนะคะ พอไพ่บอกว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ดวงวิญญาณเดิม ดวงวิญญาณสองดวงวิญญาณนะคะ กลับมาเจอกันกี่ภพกี่ชาติก็ต้องได้กลับมาเจอกันแบบเดิมนี่คือไพ่พญานาคนะคะที่เป็นนาคเกี่ยวที่สื่อในเรื่องของความเป็นเนื้อคู่ทางด้านจิตวิญญาณในสายยานพญานาคแบบชัดเจนมาก ไพ่ไม่เล่นๆกับแม่หมอเลย ไพ่ปู่นะเวลาแม่หมอจับมาแต่ละครั้งแม่หมอจะต้องขนลุกขนพองทุกรอบเลยเพราะว่าปู่พญานาคนะแกจะขรึมและแกจะมีความ ค่อนข้างที่จะ ดุ แต่ใจดี แต่ไม่พูดเล่นไม่ชอบพูดเล่นไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ทีนี้ไพ่มันให้พลังงานฉันขนลุกมากเลย พลังงานว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะที่เป็นคู่ ที่เจอกันหลายภพหลายชาติอะ พลังงานของความเป็นคู่โซเมตพลังงานของความเป็นคู่ทางด้านจิตวิญญาณเป็นเนื้อคู่สายยานพญานาคด้วยค่ะอ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่หมอขอเปิด ไพ่ขยายความนะคะในไพ่ยิปซีเพิ่มเติม เขาคนนี้เป็นคนยังไง คู่ของคุณคนนี้ เป็นคนยังไงใบแรกก่อนเลย โอ้เขาเป็นคนที่ชอบปกป้องดูแล take care โอ้หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเขาจะเข้ามาเป็นคู่ของคุณนะเขาจะเข้ามาเป็นคนที่สามารถปกป้องดูแลคุณได้ เป็นสุภาพบุรุษ นะคะชอบดูแล take care แฟนชอบปกป้องแฟน ไม่ได้เป็นคู่ที่เข้ามาเพื่อผลาญเงินของคุณแต่เข้ามาเพื่อดูแล take care นะคะเข้ามาเพื่อเติมเต็มนะคะความรักดีๆให้กับคุณ แล้วคุณกับเขาเจอกันหรือยัง คุณกับเขาเจอกันหรือยัง ดีๆดีแม่หมอดีๆแม่หมอก็เลือกไพ่แบบเธอ เจอกันแล้ว นี่คือการลงทุนลงแรงการที่คุณจะได้ลงทุนลงแรงอะไรแล้วคุณเห็นในไพ่ไหมมีผู้ชายผู้หญิง มันคือการเจอกันแล้วค่ะและไพ่ก็ยังบอกว่าการปลูกต้นไม้นะสัญลักษณ์แบบนี้แม่หมอเห็น พลังงานของคุณกับเขาถามว่าเจอกันไหมไพ่บอกว่าเจอกันแล้วแล้วเจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เพราะการปลูกต้นเรียนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาปลูกนะคุณ แต่มันปลูก ด้วยกัน มันมีอะไรทำร่วมกันมา เขามาช่วยคุณลงทุนลงแรงช่วยก่อร่างสร้างตัว เขาเห็นความเจริญในเรื่องของการทำงานของคุณเขาเห็นการเติบโตของคุณอยู่ข้างๆคุณตลอดเลยเจอกันแล้วค่ะแล้วก็เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว และตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันของคุณกับเขาเป็นไงบ้างคะอุ้ยคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ ถ้าคุณกำลังดิวอยู่กับใครก็แล้วแต่แล้วคุณมาเห็นคลิปนี้ อุ้ยนี่คือไพ่ของการนั่งรอคอยแสดงว่าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ความเป็นแม่ เขาต้องการให้คุณ กลับไปอยู่ตรงนั้นกลับไปดูแล take care เขา ความเป็นแม่มันคือพลังงานของผู้หญิงที่มีความจิตใจดีดูแล take care ลูกนะคะดูแลเขาดีมากเหมือนลูกคนหนึ่งซึ่งเขาต้องการให้คุณเข้าไป take care ดูแลเขาแบบเมื่อก่อน แล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยค่ะ คุณอยู่กับคนนี้คุณรู้สึกปลอดภัยนะที่แม่หมอดูอ่ะแล้วก็มีความผูกพันแบบแปลกประหลาดชนิดที่แบบว่าเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกก็เอาเรื่องออกจากหัวจากกันไม่ได้เลยแบบนั้นเลยค่ะต่อให้มีใครหน้าไหนเข้ามา คนใหม่สักกี่คนเข้ามาใดๆก็แล้วแต่คุณก็ไม่สามารถจะรู้สึกกับคนไหนได้เท่ากับเขาเขาเองก็เป็นความรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณถามว่ามีคนเข้ามาจีบเขาไหมมีแต่ดูแล้วเขาไม่สนใจ ทำไมเขาถึงไม่สนใจคนที่มาจีบเขา แม่หมอจะดูให้เดี๋ยวเราหาว่าแม่หมอเข้าข้างเรา ขอดูสาเหตุหน่อยค่ะ เขาบอกว่าคนใหม่ๆไม่ได้มีความขยันขันแข็งเนาะเนี่ยงานหนัก คุณเป็นคนทำงานหนักมีเป้าหมายเป็นของตัวเองโฟกัสงานโฟกัสเงินนะคะมีจุดยืนที่ชัดเจนมาก แต่คนใหม่ๆเข้ามาไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณเลยเพราะนี่คือไพ่ของการทำงานหนักนะคะแม่หมอไม่ได้ไปดูดไพ่ออกมาแต่ไพ่มันออกมาแบบนี้เมื่อกี้ก็จับไพ่สดๆเลยนะคะไม่ได้ตัดต่อคลิปด้วยเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำงานจริงไหมคุณค่อนข้างจะบ้างานนะคะ7วัน ต่อสัปดาห์คุณทำงานไปแล้ว8วัน1วันมี24ชั่วโมงคุณทำงานไปแล้ว25ชั่วโมงต่อวันอันนี้จริงหรือเปล่าทำงานจนไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเองเลยคุณเป็นคนที่บ้าทำงานเพราะคุณต้องการที่จะสร้างอนาคตที่ดีกับตัวคุณเอง เขาเลยชอบตรงนี้ มีใครเข้ามากี่คนก็อาจจะเข้ามาด้วยหวังอะไรบางอย่างแต่กับคุณน่ะเขาเห็นถึงความขยันขันแข็งทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ได้หวังอะไรเนาะแล้วก็ค่อนข้างจะมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง นี่แหละ หรือพูดง่ายๆว่าเจอ คนที่ตรงสเปคชอบคนทำงาน ชอบคนพัฒนาตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่าไม่ชอบใครที่แบบอยู่นิ่งๆเฉยๆเขาชอบคนขยันอะ ปู่พญานาคคะอุ๊ย ได้สำรับ รักครั้งนี้คุณเอาอยู่นะแสดงว่าคนคนนี้คุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ คุณสั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวา เขาเชื่อฟังคุณเพียงคนเดียวอ่ะขอให้สรุปของปู่พญานาคหน่อยค่ะ เป็นคนที่ยอมแฟนด้วยนะ ปู่บอกว่าไม่ต้องรอค่ะเพราะคุณรอต่อไปแล้วได้อะไรคะถ้าคุณรู้แล้วก็ให้ทำตามหัวใจของคุณเลยโอ้โหดุมากโทอย่างที่บอกเลยปู่ดุค่ะ ไหนขออีกหนึ่งใบ ให้หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วค่ะ ฉลาดหลักแหลมพูดดีมีแต่ได้ให้พูดเพราะๆพูดจาดีๆกับเขาเขานะพูดเพราะๆไว้พี่จ๊ะพี่จ๋าเข้าไว้แล้วรับรองว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันแบบเนื้อคู่นะคะแบบครองรักด้วยกันไม่มีปัญหาใดๆที่สำคัญคุณเป็นคนที่ขยันนะคะดวงเศรษฐีดวงสะดวกสบายดวงความสุขความเป็นราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์มันอยู่ที่คุณนะทีนี้เหลือแค่เรื่องคู่ครองแต่ให้เน้นพูดหวานๆเข้าไว้แล้วคุณจะได้สมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะแสดงว่าเราเป็นคนไม่หวานแล้วเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะขอทุกคนนะคะน้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์นะว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์ตรงข้อไหนบ้างหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยเพราะเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพนะเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาโอนเงินรอบที่ผ่านมาเขาก็ได้เขาถูกหวยกันเยอะหลายๆคนขอพรเรื่องงานก็ได้งานค่ะเรื่องอะไรที่มันยากๆเขาก็ได้กันนะแล้วก็หรือว่าเราต้องการที่จะสนับสนุนแม่หมอนะคะโดยการจ้างแม่หมอไปรำถวายรำแก้บนปู่พญานาคทั่วประเทศนะคะแม่หมอยินดีไปทุกจังหวัดสนใจก็สามารถนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรับวอลเปเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวกับแม่หมอได้เลยค่ะ